ครอบครัวชินวัตรที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จัดพิธีทำบุญใหญ่ประจำปีนะครับแต่ว่าปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการทำพิธีเพื่อสืบชะตาของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะซึ่งในในวันนี้นะคะของทุกปีค่ะก็จะเป็นวันคล้ายวันเสียชีวิตของนางแสงชินวัตรคุณย่าของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะซึ่งทางครอบครัวชินวัตรที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนางแสงชินวัตรและนายเชียงชินวัตรซึ่งเป็นคุณปู่ของพันตำรวจโททักษิณด้วยโดยนิมนต์พระสิบสามรูปมาประกอบพิธีทางศาสนาณอาคารชินวัตรพาณิชย์อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขายอุ้ย
นางจันสมชินวัตรบอกนะครับว่าเป็นประเพณีที่ทางครอบครัวนั้นจัดขึ้นทุกปีเพื่อแสดงอุทิศส่วนกุศลและแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณบรรพบุรุษ
วันที่หนึ่งธันวาวันตายอากง แล้วก็ทำวันเกิดที่สองกรกฎาคม สามเตื้อ
ส่วนการปรับฮวงจุ้ยกู้อัฐบรรจุ
เตื้อ เตื้อก็ไปทำวัดเตื้อก็มาทำบ้าน
กู่บรรจุอัฐิของตระกูลชินวัตรก็เพื่อให้ลูกหลานนั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายรุ่งเรือง
เมื่อเดียวขายครัวบ่ม่วน แต่ถ้าขายครัวมาเติกนะ ก็เลยทำบ้านนี่มัน
ไม่เกี่ยวกับการสืบชะตาหรือแก้เคล็ดให้พันตำรวจโททักษิณแต่อย่างใด
มันแบบแบบตีคัดกับตีจะขายครัว
นางจันสมยังบอกอีกนะครับว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นจะโทรศัพท์มาอวยพรวันเกิดให้ตนทุกปี
เดี๋ยวมันได้ขาย <laughs> ขายครัวเดียวไม่ได้ขาย